สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
ค่ะพบกับดิฉันอรอนงค์ลำดวนนะคะและคุณ
นงรัก
นงลักษณ์
วิทยาภาสิทธิ์ค่ะ
<laughs> กลัวลืมใช่ไหมคะรีบบอกใช่ไหมคะค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาพบกันในรายการครัวการอาชีพค่ะซึ่งสำหรับสัปดาห์นี้นะคะเราก็จะมาทำพวกอาหารกันนะคะซึ่งเป็นอาหารไทยนะคะในอาหารไทยนะคะก็จะเป็นอาหารที่มีความหลากหลายนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะอาจจะมีอาหารประเภทยำพล่าใช่ไหมคะอาหารประเภทเครื่องจิ้มนะคะแล้วก็ยังมีอาหารประเภทแกงจืดใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็ยังมีประเภทผัดนะคะอีกประเภทหนึ่งก็คือประเภทแกงนะคะซึ่งแกงของเราเนี่ยนะคะมีทั้งแกง
แกงป่าแกงส้มนะคะหรือจะเป็นแกงกะทิแกงเขียวหวานหรือพะแนงใช่ไหมคะก็จะมีหลายอย่าง
ค่ะ ใช่ ค่ะก็ยังแยกย่อยๆออกไปอีกตั้งเยอะนะคะเพราะอาหารไทยของเราเนี่ยมีความหลากหลายในรสชาติแล้วก็ในรูปแบบมากเลยนะคะวันนี้นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เราก็เอาอาหารไทยแบบหนึ่งนะคะมา
ค่ะ
ดัดแปลงสักนิดนึงนะคะก็จะเป็นอาหารที่ มีลักษณะหรือว่ารสชาติใหม่ๆนะคะก็คือวันนี้นะคะเราก็จะมาสาธิตการทำแกงเขียวหวานห่อไข่นะคะซึ่งปกติแล้วแกงเขียวหวานเนี่ยเราก็จะแกง
ค่ะ มีน้ำเยอะนะคะ
มีน้ำนะคะเพราะเป็นลักษณะของแกงแต่วันนี้ถ้าเรามาห่อกับไข่นะคะเราก็ต้องผัดแห้งๆค่ะ
ค่ะ แห้งหน่อยค่ะ
แต่เราก็ยังใช้ชื่อเป็นแกงเขียวหวานเพราะรสชาตินะคะก็ยังคงความเป็นแกงเขียวหวานไว้นะคะค่ะเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมนะคะว่าแกงเขียวหวานห่อไข่ของเรานะคะมีส่วนผสมอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวให้คุณนงรักช่วยบอกเลยนะคะว่ามีส่วนผสมอะไรที่เราจะต้องเตรียมนะคะ
เขียวหวาน ค่ะ ค่ะ ค่ะก็เริ่มจากนะคะ ไก่นะคะ หั่นชิ้นสี่เหลี่ยมเล็กนะคะ200 กรัมค่ะ
ค่ะ
ใช้ส่วนเนื้อของอกนะคะจะไม่มีมันนะคะ ค่ะแล้วก็ต่อมาก็เป็นน้ำพริกแกงเขียวหวานนะคะ50 กรัมค่ะ ค่ะเพิ่มความหอมนิดนึงนะคะใช้ ลูกผักชีคั่วนะคะป่นให้ละเอียดครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็มียี่หร่านะคะเพิ่มความหอมเหมือนกันนะคะ1/4ช้อนชาค่ะ ค่ะเขียวหวานของเราเป็นเขียวหวานกะทินะคะก็ใส่กะทินิดหน่อยนะคะ1ถ้วยตวงค่ะ ค่ะแล้วก็ถั่วฝักยาวนะคะหั่น50 กรัมค่ะ ค่ะแล้วก็ยอดมะพร้าวนะคะหั่นสี่เหลี่ยมเหมือนกันนะคะ50 กรัมค่ะ ก็พริกชี้ฟ้า เม็ดแดงนะคะ1เม็ดค่ะ แล้วก็โหระพานะคะสัก 2-3 ยอดนะคะ ใบมะกรูดหั่นฝอยนะคะสัก2ใบค่ะ ค่ะน้ำตาลปี๊บนะคะ1ช้อนชาค่ะ น้ำปลานะคะ1ช้อนโต๊ะค่ะ ไข่ไก่ประมาณสัก 4-5 ฟองนะคะ แล้วก็มีน้ำมันพืชสักเล็กน้อยค่ะสำหรับทอดนะคะ
ค่ะนะคะนี้ก็เป็นส่วนของแกงเขียวหวานห่อไข่นะคะซึ่งส่วนผสมเนี่ยไม่ยากแล้วก็ เราก็สามารถที่จะซื้อน้ำพริกแกงสำเร็จรูปได้เลยนะคะ
ค่ะได้ค่ะ
ถ้าเราเลือกร้านที่เราชอบว่าเราอาจจะเติม
เพิ่มความหอมนิดหนึ่ง
กลิ่นหอมอย่างที่คุณนงรักบอกไว้นะคะคือลูกผักชียี่หร่านะคะเราก็สามารถที่จะทำงานได้รวดเร็วขึ้นนะคะหรือว่าใครที่ยังนิยมที่จะโขลกน้ำพริกแกงเขียวหวานนะคะเราก็ใช้น้ำพริกแกงที่เราโขลกเองก็ได้นะคะค่ะนะคะขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะนำไก่นะคะมาหั่นเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมลูกเต๋านะคะให้เป็นชิ้นใหญ่ๆมากนะคะเพราะว่าเราจะเป็นทำเหมือนไส้ที่จะต้องห่อค่ะถ้าเราหั่นเป็นชิ้นใหญ่มากนะคะก็จะ
ค่ะ ค่ะ ห่อนะคะ ห่อยาก
ไม่น่ารับประทานค่ะนะคะเราหั่นไก่เป็นชิ้นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าแล้วนะคะเราก็พักเอาไว้นะคะแล้วก็จะมาหั่นพวกผักที่เราใช้ใส่นะคะก็คือถั่วฝักยาวนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ยอดมะพร้าวนะคะซึ่งถั่วฝักยาวกับยอดมะพร้าวนี่นะคะถ้าท่านผู้ชมไม่ชอบหรือว่าอยากจะใช้เป็นมะเขือพวงนะคะก็ได้หรือว่าจะเป็น
ค่ะได้
มะเขือเจ้าพระยามะเขือเปราะนะคะก็ได้เหมือนกันนะคะแล้วก็นำมาหั่นนะคะสี่เหลี่ยมแล้วก็นำไปลวกนะคะก่อนที่จะใช้
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะว่าแกงเขียวหวานของเราเนี่ยนะคะน้ำนิดเดียวนะคะเวลาที่เราใส่ลงไปถ้าเราไม่ลวกผักก่อนเนี่ยมันก็จะสุกยากทำให้ผักเนี่ยมีสีเขียวคล้ำนะคะสีหรือว่าสีดำๆไม่สวยนะคะเราก็ต้องลวกด้วยไฟแรงๆน้ำเดือดๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะได้ผักที่มีสีเขียวสวยนะคะอย่างยอดมะพร้าวเนี่ยคะเราอาจจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้หรือจะใช้เป็นหน่อไม้ก็ได้นะคะเราก็จะหั่นนะคะให้เป็นชิ้นใหญ่ๆมากนะคะแล้วก็นำไปลวกนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะขั้นตอนต่อมานะคะเราก็จะ
ค่ะ
นำน้ำพริกแกงนะคะมาผสม กับลูกผักชีแล้วก็ยี่หร่าค่ะ
ค่ะ
ค่ะนะคะลูกผักชียี่หร่านะคะก็จะต้องคั่วก่อนนะคะให้มีกลิ่นหอมนะคะโดยปกติแล้วนี่นะคะเราก็จะใช้ลูกผักชีเนี่ยนะคะในปริมาณที่มากกว่ายี่หร่านิดนึงเพราะว่ายี่หร่านี่จะมีความกลิ่นฉุนกว่านะคะ
กลิ่นฉุนแรงนะคะ เราผสมในน้ำพริกเลยนะคะ
ค่ะเราก็จะใส่ค่ะ เพราะน้ำพริกปกติเนี่ยนะคะเวลาที่เราซื้อมาเนี่ยเขาจะไม่มีส่วนของเครื่องเทศนี่ผสมมาให้เรานะคะถ้าเราอยากให้น้ำพริกมีความหอมเพิ่มขึ้นนะคะเราซื้อน้ำพริกที่สำเร็จรูปแล้วเราก็มาเพิ่มกับลูกผักชีกับยี่หร่าได้นะคะซึ่งลูกผักชีกับยี่หร่านี่นะคะก็สามารถหาซื้อได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะในท้องตลาดก็มีแบ่งขายนะคะ
ค่ะ ในร้านที่ขายพวกของแห้งใช่ไหมคะ
ค่ะ
หรือว่าร้านขายยาก็มีนะคะ
ค่ะ
ค่ะก็ไปบอกเขาว่าขอซื้อลูกผักชีแล้วก็ยี่หร่านะคะลูกผักชีก็จะเป็นเม็ดกลมๆนะคะเปลือกสีน้ำตาลนะคะ
ค่ะ
จะเล็กกว่าพริกไทยใช่ไหมคะค่ะ
ค่ะเล็กกว่านิดหน่อยค่ะ
แล้วก็จะเบาๆนะคะไม่มีน้ำหนักส่วนยี่หร่าก็จะคล้ายๆข้าวเปลือกนะคะจะเป็น
ค่ะ ค่ะ
เรียวๆยาวๆนะคะค่ะเราผสมลูกผักชียี่หร่าเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะได้ลงมือทำกันแล้วนะคะว่าจะต้องทำยังไงต่อนะคะเสร็จแล้วนะคะเราก็จะนำกะทินะคะวันนี้เราใช้หัวกะทิประมาณเศษ3/4ถึง1ถ้วยนะคะถ้าเราใช้เศษ3/4แล้วนะคะผัดแล้วแห้งเกินไปเราก็อาจจะเติมกะทิได้อีกนิดนึงค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะนะคะเราก็จะเอาหัวกะทินะคะ ประมาณ เศษ3/4หรือว่า1ถ้วยเนี่ยนะคะใส่ลงไปที่กระทะนะคะ ค่ะ แล้วก็ผัดนะคะพอกะทิเริ่มแตกมันนะคะเราก็จะใส่ ส่วนของน้ำพริกแกงลงไปนะคะ น้ำพริกแกงเขียวหวานเนี่ยนะคะก็จะ เป็นลักษณะของน้ำพริกแกงที่ใช้พริกสดทำนะคะคือไม่ได้ใช้พริก ชี้ฟ้าแห้งหรือว่าพริกสีแดงนะคะก็จะใช้เป็นพริกขี้หนูสดหรือว่าพริกเขียวนะคะพริกชี้ฟ้านะคะสดๆอย่างนี้นะคะเราก็จะนำมาโขลกเลยนะคะโขลกกับพริกขี้หนูนะคะแล้วก็พริกชี้ฟ้าใช่ไหมคะเสร็จแล้วก็จะมีส่วนของเครื่องแกงธรรมดานะคะคือ
ค่ะ
ข่าตะไคร้นะคะหัวหอมกระเทียมนะคะ แล้วก็ผิวมะกรูดนะคะผิวมะกรูดรากผักชีนะคะ พวกรากผักชีเราก็ใส่นิดหน่อยนะคะแล้วก็มีเม็ดผักชีนะคะหรือโทษนะคะเม็ดพริกไทยนะคะใส่ด้วยนะคะเพื่อเพิ่มความเผ็ดร้อนใช่ไหมคะแล้วก็มีกะปินะคะหรือบางท่านนี่นะคะอาจจะใส่ผงขมิ้นลงไปนิดนึงในน้ำพริกแกงเขียวหวานนะคะเพื่อให้
ค่ะ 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 สีสวย
มีสีสวยใช่ไหมคะ
ค่ะ
หรือว่าบางครั้งเนี่ยบางคนอาจจะชอบแบบแกงเขียวหวานไปทางออกสีเหลืองหน่อยนึงก็จะใส่ผงขมิ้นแต่บางคนนี่ก็ชอบแกงเขียวหวานไปทางสีคล้ำๆนะคะเขาก็จะใส่พวกใบพริกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ใบพริกเนี่ยแต่ว่าเราก็จะหาซื้อไม่ได้ใช่ไหมคะนอกจากว่า
นอกจากว่าเราปลูกไว้นะคะ
เราปลูกพริกไว้นะคะเราก็นำใบพริกนะคะมาโขลกลงไปด้วยนะคะ หรือว่าถ้าไม่มีใบพริกเนี่ยอาจจะใช้ใบผักชีแต่ว่าก็จะไม่หอมเท่ากับที่เราใช้ใบพริกนะคะ
ค่ะ
เราก็จะโขลกเครื่องแกงนะคะให้ละเอียดนะคะ แล้วก็นำมาใส่พวกเครื่องเทศนะคะคือลูกผักชียี่หร่านะคะถ้าเราจะทำเองใช่ไหมคะเราจะโขลกน้ำพริกเองนะคะช่วงนี้นะคะเราก็จะได้
ค่ะ
น้ำพริกแกงเนี่ยค่ะเริ่มส่งกลิ่นหอมแล้วนะคะแล้วก็สีก็จะมีลักษณะแตกมันนิดหน่อยใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราก็จะใส่เนื้อไก่ลงไปนะคะ200 กรัม ค่ะผัดกะทินะคะ1ถ้วยนะคะกับน้ำพริกแกงนะคะพอให้ส่งกลิ่นหอมใช่ไหมคะ ก็จะใส่เนื้อไก่ลงไปนะคะ200 กรัมนะคะผัดให้เข้ากันนะคะน้ำพริกแกงวันนี้นะคะเราจะใช้ประมาณ50 กรัม นะคะหรือว่าถ้าท่านผู้ชมไม่ชอบเผ็ดมากนะคะหรือว่าร้านน้ำพริกแกงของเราเนี่ยมีลักษณะที่เผ็ดนะคะเราก็อาจจะลดลงนิดนึงก็ได้นะคะหรือว่าลดหรือว่าเพิ่มก็ได้นะคะ
ค่ะ
ตามน้ำพริกแกงที่เราซื้อมาใช้นะคะหรือว่าที่เราโขลกเองถ้าเผ็ดมากเราก็อาจจะลดลงกว่านี้นิดนึงนะคะ
ค่ะ
เห็นไหมคะส่งกลิ่นหอมใหญ่เลยนะคะ
ค่ะพอได้สักพักก็เราก็ใช้เติมเครื่องปรุงนะคะเติมน้ำปลากับน้ำตาลค่ะ
ค่ะเติมเครื่องปรุงรสลงไปเลยนะคะ ค่ะช่วงนี้นะคะเราอาจจะชิมรสสักนิดนึงก็ได้นะคะว่ามีรสชาติเป็นยังไงนะคะเราใส่น้ำตาลไปประมาณ
1 ช้อนชานะคะ
1 ช้อนชาค่ะ จะใช้น้ำตาลปี๊บนะคะหรือว่าน้ำตาลทรายก็ได้นะคะแต่โดยปกติแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะนิยมใช้น้ำตาลปี๊บมากกว่านะคะเพราะว่าจะมีความหอมนะคะ แล้วก็เข้ากับกะทิได้ ดี น้ำปลานะคะ1ช้อนโต๊ะค่ะ ช่วงผัดนี้นะคะเราก็ต้องผัดให้ส่วนผสมเนี่ยมีลักษณะแห้งเพราะว่าเราจะต้องนำไปห่อในไข่ใช่ไหมคะเหมือนไข่ยัดไส้นี่แหละค่ะเพียงแต่ว่า
ค่ะเหมือนไข่ยัดไส้
ไส้ของเราวันนี้นะคะก็จะเป็นไส้
เขียวหวานนะคะ
เขียวหวานนะคะซึ่งก็จะมีรสชาติเผ็ดแล้วก็หอม ไม่เหมือนไส้ไข่ยัดไส้ทั่วๆไปใช่ไหมคะ
ค่ะ
ถ้าเราไม่ใช้ไก่นะคะอาจจะใช้เนื้อสัตว์อย่างอื่นก็ได้นะคะ
บางคนอาจจะชอบของค่ะทานของทะเลใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะ
ก็อาจจะเป็นกุ้งหมึกก็ได้นะคะอาจารย์
ค่ะเราก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเหมือนกันนะคะ
หรือบางคนอาจจะชอบทานเนื้อใช่ไหมคะ
หรือว่าจะเป็น ค่ะถ้าเป็นเนื้อนี่ก็ต้อง เคี่ยวเนื้อซะก่อนนะคะเคี่ยวให้นุ่มนะคะแล้วก็นำมาเคี่ยวเนื้อกับหางกะทินะคะแล้วก็นำมาผัดอีกครั้งหนึ่งนะคะ
แต่ถ้าเป็นหมูก็เหมือนไก่นะคะอาจารย์
ค่ะ
ใกล้จะแห้งแล้วนะคะ
ค่ะช่วงนี้ก็ต้องใช้เวลาสักนิดนึงนะคะในการผัดนะคะเพื่อให้ ส่วนของน้ำพริกเนี่ยแห้งนะคะเพราะว่าส่วนที่เราจะใส่ผักเนี่ยเราจะใส่ที่หลังนะคะเนื่องจากว่าผักเนี่ยเราก็จะลวกจนสุกแล้ว เห็นไหมคะสีก็จะมีสีเขียวนะคะก็จะมีมันของกะทินะคะ ลอยหน้าขึ้นมานะคะ ในสัดส่วนวันนี้นะคะเราอาจจะใช้กะทิประมาณสัก 2-3 ขีดนะคะในการคั้นนะคะ หรือว่าถ้าเราทำมากกว่านี้สักหน่อยถ้าใช้เนื้อไก่ประมาณครึ่งกิโลกรัมนะคะเราก็จะใช้กะทิประมาณครึ่งกิโลกรัมก็ได้นะคะ
ค่ะ
เพราะบางทีไปซื้อที่ตลาดนี่น้อยเขาอาจจะไม่ได้ขาย
ไม่ทันค่ะ
ค่ะถ้าสมมุติว่าอย่างนี้นะคะเราก็จะต้อง คิดเมนูอื่นๆนะคะที่ใช้กะทิด้วยนะคะจะได้ไม่ต้องซื้อกะทิมาแล้วก็ไม่ได้ใช้ก็จะเสียเปล่านะคะ
ใกล้แห้งค่ะอาจารย์ ค่ะ ใส่ยอดมะพร้าวนะคะ
ค่ะ ค่ะช่วงนี้นะคะเราก็จะใส่ยอดมะพร้าวลงไปนะคะ เห็นไหมคะว่าสัดส่วนนะคะของ กะทินะคะเริ่มแห้งนะคะ เริ่มงวดแล้วนะคะรสชาติของ แกงเขียวหวานเรานะคะก็จะมีรสชาติเข้มข้นนะคะ ค่ะพอเริ่มแห้งนะคะเริ่มงวดนะคะเราก็หรี่ไฟสักนิดหนึ่งก็ได้ค่ะ ในส่วนนี้ก็จะหอมกลิ่นเครื่องเทศนะคะแล้วก็ กลิ่นของน้ำพริกแกงเขียวหวาน ค่ะใส่ถั่วนะคะวิธีการ ลวกถั่วนะคะก็ต้องตั้งน้ำให้เดือดนะคะแล้วก็หั่น ถั่ว แล้วก็นำไปลวกในน้ำที่เราจะใส่เกลือไปนิดนึงนะคะในน้ำที่เดือดจัดๆค่ะ ลวกเสร็จแล้วนะคะก็รีบมาแช่น้ำเย็นเลยนะคะโดยเฉพาะถ้าน้ำนี่เราผสมน้ำแข็งสักนิดนึงนะคะสีของผักที่เราลวกมานะคะก็จะเขียวสดสวยงามนะคะ ในสัดส่วนของผักที่เราใส่นะคะก็แล้วแต่เราอาจจะใช้อย่างเดียวชนิดเดียวก็ได้นะคะอาจจะใช้เป็นยอดมะพร้าวอย่างเดียวนะคะหรือว่า ใช้เป็นหน่อไม้ก็ได้นะคะ หน่อไม้สดนะคะช่วงนี้นะคะก็จะมีใช่ไหมคะเราก็ใช้เป็นหน่อไม้สดก็ได้ค่ะ หรือจะใส่เป็นพวกถั่วฝักยาวนี่ก็เพื่อแต่งให้มีไส้ของเราเนี่ยนะคะมีสีเพิ่มขึ้นนะคะคือมีสีเขียวๆด้วยนะคะ ถ้าใช้เป็นมะเขือพวงนะคะก็ต้องหั่นนะคะผ่าครึ่งลูกนะคะแล้วก็นำไปลวกน้ำเหมือนกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะ
ค่ะ
เพิ่มความหอมนะคะ จะใช้พริกนะคะแล้วก็ใบโหระพา
ค่ะแล้วก็ ผิวมะใบมะกรูดซอยค่ะ
ใบมะกรูดซอยนะคะ ตอนนี้ก็จะใช้ไฟแรงเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะคะเพื่อให้ผักเนี่ยมีสีเขียวสด ถ้าเราใช้ไฟอ่อนนะคะสีก็จะไม่สวยค่ะสีผักก็จะเหมือนสีผักที่ตายนึ่งนะคะคือสีจะค้ำๆดำๆ เห็นไหมคะลักษณะของไส้ แกงเขียวหวานนะคะที่ทำได้นะคะจะมีลักษณะแห้งๆนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมากรอกไข่นะคะเพื่อที่จะ มาห่อไส้เขียวหวานของเรานะคะ ค่ะไส้ของเรานะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอยู่ทางด้านนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำไข่นะคะ ที่จะกรอกให้เป็นแผ่นๆนะคะซึ่งบางคนอาจจะทำเป็นหรือว่าอาจจะไม่เป็นนะก็อาจจะต้องดูนิดนึงค่ะขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะ